สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ว่าในวันปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะมีลัคนาราศีใดบ้างที่มีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภในเรื่องของการเงินค่ะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ด้วยนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะเข้าไปดูนะคะว่ามีลัคนาราศีใดบ้างที่มีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภในช่วงระยะของวันที่หนึ่งนี้นะคะก็อยากจะฝากท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะว่าการพยากรณ์ในคลิปนี้เป็นเพียงการนำเอาแต่ละลัคนามาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวจรนะคะที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้เท่านั้นไม่ใช่เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งค่ะ ตามปกติแล้วในแต่ละดวงของแต่ละท่านนะคะจะมีดวงดาวนะคะทั้งหมดสิบดวงนะคะณวันที่ท่านเกิดนั้นดวงดาวต่างๆเหล่านี้จะบ่งบอกถึงอดีตและก็อนาคตของท่านได้เป็นอย่างดีค่ะแต่ในคลิปนี้จิราไม่ได้นำดวงดาวต่างๆเหล่านั้นของแต่ละท่านมาพยากรณ์เลยนะคะแต่อย่างไรก็ตามจิราก็ขอฝากให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะขอให้มีสติมีวิจารณญาณนะคะก็ไม่ได้หมายความว่าทุกๆลัคนาราศีที่กล่าวไปนั้นทุกๆท่านจะถูกหวยรวยเบอร์หรือมีโชคในเรื่องของการเงินค่ะก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านด้วยว่ามีโชคในเรื่องต่างๆเหล่านี้หรือเปล่าด้วยนะคะ ลัคนาราศีแรกนะคะก็คือลัคนาราศีเมษค่ะชาวลัคนาราศีเมษนะคะมีดาวที่เกี่ยวกับโชคลาภก็คือดาวพระราหูดวงนี้โคจรมาทับลัคของท่านนะคะและดาวดวงนี้ก็อยู่นานพอสมควรค่ะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษมักมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภบ่อยๆนะคะแต่จะเป็นโชคลาภเรื่องอะไรนั้นก็ต้องไปดูในรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะในวันนี้เราก็มาดูนะคะว่าในเรื่องของการเงินของท่านนั้นก็โคจรไปไม่เสียค่ะนะคะไปอยู่ที่ภพการงานเลยเพราะฉะนั้นในตรงจุดนี้การเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้นอกจากว่าจะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภแล้วท่านมีเกณฑ์ได้เงินจากการงานแต่การงานในตรงจุดนี้ค่อนข้างที่จะเหนื่อยพอสมควรนะคะค่อนข้างที่จะเครียดไม่ค่อยมีความสุขค่ะเราก็มาดูนะคะในภพที่เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายในช่วงนี้ก็โคจรไปอยู่ในภพเรือนที่ดีเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษมีเกณฑ์นะคะที่จะถูกหวยรวยเบอร์มีเกณฑ์จะได้โชคลาภฟุกๆในวันปีใหม่นี้นะคะ ลัคนาราศีอันดับต่อไปก็คือลัคนาราศีมิถุนค่ะที่มีเกณฑ์จะได้โชคลาภในเรื่องของการเงินในวันนี้นะคะเราก็มาดูนะคะในเรื่องการเงินของท่านนั้นเป็นดาวพระจันทร์ค่ะโคจรไปได้ตำแหน่งมหาจักรและอยู่ในภพโชคลาภเลยทีเดียวนะคะและดาวเจ้าเรือนของภพโชคลาภก็โคจรนะคะไปอยู่ในเรือนวินาศ แต่ท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะในตรงจุดนี้ท่านผู้ชมยังมีดวงดาวอีกดวงหนึ่งก็คือดาวพระราหูค่ะซึ่งดาวพระราหูดวงนี้นะคะเมื่ออยู่ในภพโชคลาภท่านมักมีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภแบบฟลุกๆตลอดระยะเวลาที่ดาวดวงนี้อยู่ค่ะเขาอยู่ตรงจุดนี้ประมาณสิบแปดเดือนนะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมลัคนาราศีมิถุนมักมีอะไรได้มาแบบฟลุกๆได้มาแบบง่ายๆเสมอๆนะคะไม่ใช่เฉพาะเรื่องการเงินที่จิราพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะพูดในลักษณะกว้างๆนะคะแต่อย่างไรก็ตามเราก็มาดูในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายด้วยก็คือดาวพระศุกร์นะคะในช่วงนี้ก็โคจรนะคะไปอยู่ในเรือนมรณะเพราะฉะนั้นณวันที่หนึ่งนี้ท่านผู้ชมนะคะถ้าจะไปลงทุนหรือจะไปซื้อลอตเตอรี่อะไรก็ตามนะคะก็ควรจะไปต่างถิ่นต่างจังหวัดอาจจะมีเกณฑ์การไปเที่ยวอาจจะมีเกณฑ์นะคะที่ท่านได้ไปเที่ยวไปต่างอำเภอไปต่างจังหวัดนะคะก็ลองหยิบจับขึ้นมาสักใบสองใบนะคะการลงทุนใดๆนะคะมีความเสี่ยงทั้งนั้นค่ะอย่างไรขอให้มีสติให้มากๆด้วยนะคะ ลัคนาราศีอันดับต่อไปก็คือลัคนาราศีสิงห์ค่ะในวันนี้นะคะท่านมีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภเป็นอย่างมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นดาวการเงินและก็ดาวเกี่ยวกับโชคลาภของท่านก็โคจรไปอยู่ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเลยนะคะเอื้ออำนวยมากๆค่ะที่ท่านมีเกณฑ์จะถูกหวยรวยเบอร์หรือมีเกณฑ์จะได้เงินแบบฟลุกๆในช่วงระยะของวันปีใหม่นี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามในตรงจุดนี้ท่านจะต้องไปในงานศพท่านจะต้องไปตามวัดวาอารามวัดร้างต่างๆหรือแม้แต่ไปต่างถิ่นต่างอำเภอนะคะหรือคนที่เขาซื้อมาแล้วแล้วเขาไม่อยากจะได้นะคะเขาก็ขายต่อให้กับคุณนี่นะคะก็ควรจะซื้อในลักษณะเช่นนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามท่านก็ควรจะมีสติและก็มีวิจารณญาณให้มากๆนะคะเพราะคำพยากรณ์นี้ไม่ใช่เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งนะคะ ลัคนาราศีอันดับต่อไปก็คือลัคนาราศีพิจิกค่ะในวันนี้นะคะจะเห็นได้ว่าดาวที่เกี่ยวกับโชคลาภของท่านนะคะก็โคจรเข้าไปอยู่ในภพการเงินเลยนะคะและดาวการเงินก็โคจรไปเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายท่านผู้ชมโชคดีมากๆนะคะเมื่อดาวการเงินอยู่ในภพปุตตะเช่นนี้ตลอดระยะเวลาประมาณหนึ่งปีท่านมักมีเกณฑ์จะได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายแต่หมายความว่าในพื้นดวงเดิมของท่านมีเกณฑ์เรื่องนี้นะคะท่านก็จะถูกหวยรวยเบอร์บ่อยๆค่ะก็ไม่ได้หมายความว่าทุกๆท่านที่เป็นชาวลัคนาราศีพิจิกจะได้ตรงจุดนี้นะคะอย่างที่จิราเน้นอย่างมากๆเลยก็คือขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านขึ้นอยู่กับวาสนาของท่านนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะในตรงจุดนี้ท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีพิจิกมีเกณฑ์จะถูกหวยรวยเบอร์มีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภแบบฟลุกๆโดยเฉพาะนะคะในช่วงระยะเวลานี้อาจจะมีอะไรฝันแปลกๆนะคะอาจจะเห็นเลขอะไรดีๆก็สามารถหยิบจับขึ้นมาได้เลยนะคะ ลัคนาราศีอันดับต่อไปนะคะก็คือลัคนาราศีมังกรค่ะดาวการเงินของท่านนะคะโคจรไปได้เด่นไปได้ดีนะคะตั้งแต่วันที่สามสิบมีนาคมปีหกห้าแล้วนะคะและเรามาดูนะคะในวันนี้ในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายของท่านนั้นก็คือดาวพระศุกร์ค่ะก็โคจรมาทับที่ลัคนาของท่านเลยนะคะหมายความว่าการซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่การลงทุนระยะสั้นๆนะคะส่งผลโดยตรงให้กับท่านค่ะเราก็มาดูในภพโชคลาภของท่านนะคะก็คือมีดาวพระอังคารซึ่งก็อยู่ในภพของการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายเลยนะคะดังนั้นชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงระยะเวลานี้นะคะบางท่านนะคะอาจจะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภในเรื่องของการเงินแต่อย่าลืมนะคะเมื่อได้มาแล้วท่านอาจจะเจอเป็นทุกขลาภก็เป็นไปได้ก็ขอให้บริหารตรงจุดนี้ให้ดีๆด้วยนะคะ ลัคนาอันดับสุดท้ายนะคะก็คือลัคนาราศีกุมค่ะในช่วงระยะเวลานี้นะคะดาวการเงินของท่านโคจรไปตามปกติแล้วนะคะแล้วดาวดวงนี้ได้ตำแหน่งที่เด่นดีมากๆนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะการเงินของท่านมีเข้ามาอย่างสม่ำเสมอบางท่านนะคะอาจจะทำธุรกิจหรือทำการงานใดๆก็ตามช่วงนี้เงินค่อนข้างที่จะสะพัดแล้วก็เข้ามาตลอดเลยนะคะและดาวพระพฤหัสดวงนี้ไม่ได้หมายถึงการเงินอย่างเดียวค่ะยังมีความหมายในเรื่องของภพโชคลาภของท่านด้วยโชคลาภในตรงนี้ก็หมายความว่าท่านอาจจะทำงานหรือค้าขายอะไรก็ตามนะคะแล้วก็ได้เข้ามาแบบง่ายๆหรือได้กำไรนั่นเองนอกจากโชคลาภจะมีความหมายตรงจุดนี้แล้วยังมีความหมายในเรื่องของโอกาสดีๆที่เข้ามาให้กับท่านก็จะเห็นได้ว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านมีเกณฑ์นะคะมีโชคมีลาภในเรื่องของการเงินอย่างมากๆเลยเราก็มาดูนะคะอีกจุดจุดหนึ่งก็คือเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายก็คือดาวพระพุธนะคะในช่วงระยะเวลานี้ก็โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนโชคลาภอีกเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นค่ะชาวลัคนาราศีกุมมีเกณฑ์นะคะที่จะโชคดีในวันปีใหม่นี้นะคะคำพยากรณ์ทั้งหมดหกลัคนาราศีก็ได้จบลงไปแล้วนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกๆท่านจะมีสตินะคะก็มีวิจารณญาณให้มากๆค่ะแต่อย่างไรก็ตามจิราก็ขออวยพรให้ทุกๆลัคนาราศีนะคะโชคดีในวันปีใหม่นี้นะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ